สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับเกม The Witch House เกมบ้านแม่มดนั่นเองครับ โอเคครับ ก็สำหรับ part ที่แล้วเนาะเราหาหัวกะโหลกอีกอันหนึ่งไม่เจอนะฮะ ที่เอาไว้เปิดทาง ผมคิดว่ามันน่าจะอยู่ในนี้แหละ ผมว่าเราต้องใช้เวลาในการค้นหาฮึบใช้วางของเก่าๆที่เต็มไปด้วยใยแมงมุมไม่มีอะไรน่าสนใจ ใช่ อย่าเพิ่ง โอเค มา ตู้เก็บเสื้อผ้าสกปรกมากข้างในไม่มีอะไร ตู้เก็บเสื้อผ้าสกปรกมากข้างในไม่มีอะไร มีหัวกะโหลกในถัง โอเคหยิบหยิบ โอเคครับ ออกไปออกไป โอเค โอเค ผมว่าแล้วมันต้องอยู่ในนี้ โอเค ตอนแรกผมนึกว่าต้องหาอะไรสักอย่างก่อนมันถึงจะ มา ได้ โอเคครับ หัวกะโหลกตรงนี้เดี๋ยวนะ ผมต้องวางเลย สองสอง สาม สาม โอเคครับ มันจะมีวางเหมือนกันอยู่ ถ้าทฤษฎีผมไม่ผิดนะ มันจะมี วางแนวเดียวกันอ่ะ3อันใช่ไหม ก็ ตรงนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็จะหันไปด้านหน้า ตรงนี้ก็จะหันไปด้านหน้า เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกัน3อันครับ แล้วตรงนี้ครับ หันไปด้านหน้า เอ้ย ไม่ใช่ครับ ตรงนี้ ถ้าให้มัน balance เดี๋ยว ใช่บอกว่าวะ มั่ว มั่ว มั่วแป๊บ เดี๋ยว อันนี้ก็จะหันไปทางขวา ใช่ปะ ไม่รู้มั่ว ถูก คุณได้ยินเสียงไหลของน้ำ โอเค จะมีอะไรรออยู่ไหมเฮ้ย เฮ้ย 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 อุ้ย ดูว่าเข้าห้องมาแล้วก็จบ เฮ้ย โอ้ย อะไรอะ กูนึกว่ากูเล่นเกมนี้จนช่ำแล้ว โอ้โห โอ้โห แผนซ้อนแผน อะไรวะน่า ใครมันจะไปรู้ว่า มันต้องแบบ หลังจากนั้นเราต้องจุกมาตรงแบบ เราต้องจุกอ้อมตรงนี้อีก โอ้โห ได้เลย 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 ขยับไมค์มาใกล้ๆแล้ว เอาเด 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 มาเด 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 จะบ้าตายครับโอ้อะไร มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ห้ามเข้าแหละ อุ้ย ลูกออสพ่อฉันตายไปแล้ว พ่อเลยก็คือไอ้กบไอ้นั่นหรอ น้ำใสสีคราม ใช่น้ำใสสีคราม เมื่อดอกไม้ได้สัมผัสน้ำมันก็ส่องแสงประกายขึ้นมา ใช่ พ่อฉันถูกงูกินแกฆ่าพ่อ เออ ที่เราเอาไปปล่อยตรงนั้นมันเป็นงูใช่ แล้วมันรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนเอาไปปล่อยฆ่า พ่อฉันตายไปแล้วพ่อฉันถูกงูกินโอเค ฉันคุยกับแกแค่นี้แหละ ฮิฮิ อะไร มีขวดเปล่า เก็บได้รับขวดเปล่า แล้วเราก็ต้องเอาขวดมาเก็บน้ำใช่ไหม นี่แกเป็นลูกออสหรือตัวอะไรกันแน่เนี่ย ไป เติมน้ำในขวด แล้วจากนั้นก็ ใส่กลีบดอกไม้ในขวด ขวดเริ่มส่องแสง เอา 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 มันไม่ใช่แหละ มันไม่ใช่อย่างนี้แหละ มันไม่ใช่อย่างนี้แหละ โอ้ยนึกว่าแบบ กับเกมนี้จะ300 IQ แล้วโอ้โหสงสัยต้องใช้มากกว่า 1,000 IQ ครับในการเล่น เติมแกไปด้วยอีลูกออส มาน้องแมวเซฟใหม่ ใส่ ขวดเรืองแสงตอนนี้สามารถเดินในที่มืดได้แล้วอัตโนมัติ อันนี้ก็ยัง ทำอะไรไม่ได้ครับ โอเคอ๋อใช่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 ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว โอ้ย ทำไมโง่อย่างนี้นี่ไง นี่ไงเนี่ยเราใช้ขวดนี้ได้แล้ว อ้าวบ้าจริงอ้าวบ้าจริง อ้าวไม่ใช่เหรอ โอเค อันนี้ก็ไม่ใช่ น้ำใสสีคราม ต้องทำไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ต้องทำยังไง อ๋อห้องนี้เหรอ อ๋อ อะไร ตู้เก็บเสื้อผ้าเก่าที่มีฝุ่นเกาะเต็มไปหมด โอเค มองใต้โต๊ะสิมีอะไรไหม มีอะไรบางอย่างอยู่ใต้โต๊ะมันคือ เอา ไม่ได้เก็บมาเหรอ โอเค เอา ไม่มีอะไรอยู่ใต้โต๊ะแล้วอ๋อ ไม่รู้อะแต่ห้องนี้มันอะไรเนี่ยอยู่ใต้โต๊ะสิ มีนาฬิกาข้อมูลเรือนเล็กๆอยู่ข้างล่างหยิบ ไม่มีอะไรอยู่ข้างล่างแล้วโอเค เออ เออ ผมตาย โอ้ยสุด บอกเลยว่าสุดเกมนี้ สุดจริงครับ คือมันทำให้คนได้ดูโง่ไปเลยเนี่ยใช่ เหมือนผมวิวัฒนาการถอยหลังอะ อะไร รูปปั้น เออ นำทางให้เหรอ โลงศพโบราณไม่เปิดโลงศพโบราณไม่เปิด ไม่สน อะไร ขยับอ่ะ ตู้เก็บเสื้อผ้าเก่ามีฝนเกาะเต็มหมดแต่ไม่มีอะไรเลย ก็ไม่มีก็ไม่มี นะ หยิบ ไป เดี๋ยวมาได้ไง เดี๋ยว อุ้ย ทำไมมันหลอนจังวะ เสียงอะไรอ่ะ อุ้ย ตามมาทำไม ตามมาทำไม เฮ้ยอย่าตามมา เดี๋ยว เดินต่อไป โอ้โห โอ้โห คือ ไฟสีเขียวที่ทำจากหยกแสดงว่ามันต้องฆ่าเราแน่เลยครับ เมื่อกี้ อันเนี้ย มันเขียนไว้ว่า สามารถเดินผ่านไปด้วยรองเท้าไร้สี คือเราต้องไปหารองเท้าไร้สีมา เอ๊ะ คือเปิดไม่ได้เดี๋ยว โอ้โห อุ้ย แจกันตกอีก คือเราไม่สามารถไปเอานาฬิกาได้ครับ ไหน โอเคทำไม่ได้นะตรงนี้ โอ้ยเกมนี้มันเป็นเกมที่ยิ่งเล่นแล้วแบบยิ่งโคตรขนลุกเลยครับ ผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเนี่ย ใช่ต้นไม้ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง พอรู้หรือเปล่า เอ๊ะหนังสือปิด ใช่มืด อ่ะบ้าจริงอะไร เนี่ย มา สอดไฟหยกเข้าไปในลูกกรง ให้บอกคนกำลังคาบไป ใช่นี่มันหีของฉันมันคือของฉัน คนคนนั้นหายไปในห้อง ขังฮะ ได้ยินเสียงใครบางคนเดินมาจากอีกห้องขังหนึ่ง มีกลิ่นหอมๆลอยมาผ่านลูกกรง อุ้ย และหลังจากนั้นฉันก็เก็บซ่อนของเอาไว้อย่างดี ไม่รู้แหละเซฟก่อน ไปน้องแมว แต่ว่าห้องนี้มันไม่ล็อก เปิด ศิลปะการขนมสำหรับพ่อและแม่เด็กที่ป่วย ผู้ต้องใช้บางข้อความจางเกินไปที่จะอ่านออก โอเค อันนี้อะไร มีอย่างถูกผ้าคลุมเอาไว้หยิบไหม เฮ้ยรองเท้าสีแดง ก่อน หยิบผ้าและเครื่องครัวบางอย่างที่ดู รกและรุงรังดูเหมือนไม่มีอะไรที่ใช้ได้เลย ทำให้พวกมันเลือดไหลกันเถอะ ยังไงอะ เอ๊ะ มึงอยากจะลองสวมรองเท้านั้นดูหรอไม่โว้ย อะไรวะนั่น ใครมันจะอยากจะสวมวะ เฮ้ย คือเราต้องใส่รองเท้าไร้สีเท่านั้นครับ รองเท้าสีแดงใส่ไม่ได้ ถ้าใส่นี่ตายแน่ รู้จักแบบว่าไอ้เรื่องผีรองเท้าแดงไหมครับ คือแบบถ้าเราใส่รองเท้าแดงเราต้องตายนะอะไรอย่างนี้ เราโดนผีฆ่า หรือว่าเราต้องเอารองเท้าสีแดงนี้ไป ล้างยังไงล่ะ <laughs> ล้างเลือดออกไปรองเท้ากลับมาใส่อีกครั้ง ได้รับรองเท้าแก้วและ ลูกออสที่ตายแล้วลอยอยู่ในน้ำโอ้โห น้ำสีแดงกำลังไหล โอ้โห อุ้ย อ้าวไม่มี กระถางเก่าๆมันแตกแล้ว โอเค ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ กระโดด มีแค่นี้ ป้าย เอ๊ะ อู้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  ไอ้บ้า เดินไป เร็วทันไหมเนี่ย เฮ้ย what the fuck มันเดินไปยังไงมันก็ไม่ทัน เดี๋ยว มันต้องเดินยังไงให้ทันอ่ะ เฮ้ย มันต้องเดินยังไงให้ทันอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้โห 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 หลอกอย่างนี้ คิดโยคิดครับว่า เธอคิดว่าคำว่าเพื่อนมันเป็นยังไงเหรอ มันเป็นการเซฟยังไงเหรอน้องแมวไดอารี่ของแม่มดอ่านฉันไม่เธอ เพราะเธอช่วยฉันจากโรคร้ายนี้ เพราะงั้นฉันจึงยอมรับเธอเป็นเพื่อน เอ๊ะ คือแม่มดมันไม่ฆ่า มันไม่ฆ่า มันไม่ฆ่า มันไม่ฆ่าเด็กผู้หญิงที่ถักผมเปียก็คือวิโอลา อุ้ย อ้าว ไปได้แล้วนี่ ตู้ผ้าเก่ามีฝุ่นเกาะเต็มหมดแต่ไม่มีอะไรอยู่ในข้างใน ตุ๊กตาไร้หัว หยิบขึ้นมาสิ อุ้ย อย่ามาแรงสาบครับ เหยียบ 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 เหยียบให้หมด เหยียบ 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 เหยียบซะ แล้วก็ไม่น่ามีอะไรครับ หนังสือที่ว่ากะโหลกทหาร แล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้ว โอเคครับไปกันเถอะ ไปเซฟหน่อยน้องแมว เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีอะไรยืน ยาคอ ข้อความบางส่วนถูกลบไป ไม่มีอะไรอยู่ด้านหลัง ครีมแผลไหม้ข้อความบางส่วนถูกลบไป ผ้าแผลและยาฆ่าเชื้อ ไม่มีอะไรอยู่ด้านหลัง ขวดที่เต็มไปด้วยชิ้นเนื้อบางอย่าง ผ้าแผลและยาฆ่าเชื้อ จุดๆมีขวดเล็กอยู่บนชั้นหยิบมาสิ ขวดเล็กๆน่ารักน่ารัก ยาที่ใช้ฆ่าฉันฮะ เวียนหัวข้อความบางส่วนถูกลบไป โอเค หัวตุ๊กตาจิบ อุ้ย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  โอ้โหโอ้ยน้องแมวหาย โย ประกอบ โอ้ ยาที่ใช้กับ เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห โอ้โหไปดีกว่า ไปดีกว่า เหมือนว่าเราต้องกลับไป อุ้ยทำไมเป็นสีแดงอ๋อ จะบอกนะว่าน้ำที่ใช้ ตรงนั้นอ่ะ มันเปลี่ยนสี ว้าวห้องลับ มีรูตรงนี้ลงไปในรูแน่ใจลง เอ๊ะ เริ่มเห็นแสงแล้วครับ เริ่มมีรอยอะไรก็ไม่รู้ เข้ามาห้องชั้นสิ ได้รับเชิญโอ้ยสว่างขึ้นแจกันที่เต็มไปด้วยดอกกุหลาบ เอ๊ะเดี๋ยว ภาพวาดรูปดอกไม้สีชมพูเดี๋ยว เดี๋ยวกันเดี๋ยวหน้าต่างบานใหญ่ตอนนี้ข้างนอกสว่างแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ภาพวาด มีแค่นี้ใช่ไหมเอ๊ะ ศพของแมวดำฮะแมวตายเหรอ เดี๋ยว เราเซฟไม่ได้เปิดประตู เดี๋ยว จะบอกว่าเราจะเซฟไม่ได้หรอ อะไรอ่ะ การที่ล้มคว่ำ ก็จะขอให้อ่านสิ ฉันกำลังจะตายด้วยโรคนี้ ฉันก็เลย เอาร่างของเธอมา ฉันมีชีวิตอยู่ในร่างของเธอ มันคงไม่เป็นไรใช่ไหม ก็พวกเราเป็นเพื่อนกันนี่นา เธอให้ร่างกายกับฉัน เพราะเราเป็นเพื่อนกัน เพราะงั้น วันนี้พวกเรามาเล่นกันต่อเถอะ เดี๋ยว อย่าบอกนะว่าคนที่เป็นแม่มดน่ะ เอาสลับร่างกายกับน้องคนนี้ที่เราเล่นอยู่ ใช่ไหมเนอะวิโอลาเฮ้ย หญิงสาวไร้ขา save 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 เดี๋ยววิ่ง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 ครับวิ่งวิ่งวิ่งก่อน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 ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นโอ้ไม่ทันครับอุ้ยไม่ทันเฉยโยใจเย็นนะใจเย็นเราต้องใจเย็นครับเราต้องใจเย็นนะเราต้องใจเย็นแล้ววิ่งวิ่งมาตรงนี้วิ่งวิ่งวิ่งลงล่างวิ่งวิ่งมาเฮ้ยประตูเปิดไม่ได้โอเคครับแสดงว่าวิ่งวิ่งมาตรงนี้วิ่งวิ่งวิ่งนะวิ่งนะแล้วก็เราก็วิ่งมาตรงทางซ้ายโอ้ยมีหลุมวิ่งมาตรงนี้ครับออกออกโอเคออกมาได้แล้วโอ้ยก็คือถ้าให้สรุปก็คือ ยาที่ใช้กำจัดกุหลาบของมดกลิ่นมันหอมหวาน ก็คือเรามาเอา ก็คือเราเป็นแม่มดครับ แล้วทีนี้เราอะมาสลับร่างกับวิโอลาก็คือน้องคนนี้ที่เราเล่นอยู่นี่ครับ ดูหน้าตาน้องนะเห็นไหมแล้วคนที่ไล่เราเมื่อกี้ก็คือวิโอลาตัวจริง ไม่งงใช่ไหมคือวิโอลาตัวจริงอ่ะอยู่ในร่างของแม่มดที่สลับไปครับ แล้วประเด็นก็คือเก็บสิได้รับจดหมายไหนดูสิจดหมายที่อยู่ในครึ่งแรกอ่านสิถึงวิโอลาขอโทษนะที่เมื่อวานตะคอกใส่ไปแบบนั้น มีเรื่องเล่าว่ามีแม่มดอาศัยอยู่ในป่าแห่งนั้น และแต่คอยจับตัวเด็กๆที่หลงทางไปน่ะ บ้านของเพื่อนลูกอยู่ใกล้ๆป่านั้นด้วย ก็เลยเป็นห่วงน่ะ เพื่อนลูกชื่อเอเลนสินะ พ่อไม่ ก็คือ อ่ะเดี๋ยวผมสรุปเลยนะครับก็ คือ เด็กที่ชื่อเอเลนอ่ะเป็นแม่มดนะ แล้ว ทีเนี้ย เอเลนป่วยเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้แล้วกำลังจะตายครับ จากนั้นก็คือวิโอลาเนี่ยมาเจอเอเลนนะแล้วก็มาเป็นเพื่อนกับ เอเลน แต่ว่าด้วยเพราะความที่เป็นแม่มดแล้วเพราะด้วย สาเหตุอะไรก็ไม่รู้ครับ ก็คือ ก็คือเอเลนอะสลับร่างกับวิโอลาครับก็คือ ใช้เหมือนใช้แบบศาสตร์ของแม่มดอะไรอย่างนี้วิโอลา พ่อของวิโอลานั่นลูกเหรอวิโอลาปลอดภัยดีหรือเปล่าไม่บาดเจ็บตรงไหนนะลูกพยักหน้าพ่อของ โล่งอกไปที พ่อของวิโอลาลูกหายไปนานมากพ่อก็เลยตามหาลูกซะทั่วป่าเลย พ่อละโล่งใจที่เจอตัวลูกสักทีรีบกลับบ้านก่อนที่เปียกฝนเถอะ อ่ะ นี่ครับวิโอลาตัวจริง อะอะไรกัน ช่วย วิโอลาหลบหลังพ่อเดี๋ยวนี้ โอ้โหหัวเบะ หน้าเละ คือเนื้อเรื่องแบบ มันหักจริงๆครับ หักสุดๆอ่ะ <laughs> นี่ครับก็คือเอเลนในร่างวิโอลานะคนนี้ แล้ววิโอลาก็ต้องอยู่ เป็นแม่มดในป่านั้นต่อไป โอเคครับ เราจะมาเก็บอีก ending หนึ่งของเกมนี้กันนะครับ เราจะได้ไม่มีอะไรค้างคากับเกมนี้ครับ โอเค อุ๊บ อุ๊บวิ่งวิ่ง วิ่งโอ้ยเก้าอี้ วิ่งวิ่งวิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งวิ่งก่อน วิ่งวิ่งเร็ววิ่งวิ่งวิ่งก่อนเมื่อกี้ได้รับมีด เมื่อกี้ได้รับมีดของเอเลน โอเคครับ เอเลนก็ตามที่บอกไปนะเอเลนก็คือ <laughs> มีดของเราที่เราย้ายร่างมาโอเคครับ โอเคได้รับจดหมายนะเราก็อ่านไปอย่างนั้น โอเค ไม่ใช่ นี่ครับจดหมายเนี่ยอ่านถึงเวลาขอโทษนะที่ว่าตะคอกใส่ไปแบบนั้นก็นะป่ามันมีแม่มดอยู่ใช่เพื่อนเป็นแม่มด ใช่ไม่น่ามีเพื่อนเป็นแม่มดเลย น้องวิโอลาเอ้ยเนี่ย ซวยเลยเลยโดนสลับร่างเนี่ย โอ้ โอเคครับ มา เราก็จะมาจบ ending นี้แบบ สวยๆ หล่อๆเท่ๆกัน มีดเล็กๆ ฮ่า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  นี่เป็นอีก ending หนึ่งนะ คือ โอ้ย เออ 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 เธอนี่มันดื้อด้านจริงๆ อุ้ย เตะด้วย เธอตามฉันมานานขนาดไหน ก็น่าจะรู้นะว่าร่างนั้นคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว คืนร่างเหรอ ไม่มีทางนะ ร่างนี้อยู่แล้วสบายกว่าเยอะเลย ก็ตอนแรกเธอยกให้ฉันเองนี่นะ แล้วทำไมฉันถึงต้องคืนร่างนี้ให้เธอด้วยล่ะ ใช่ไหม วิโอลา เฮ้ย แค่สงสารนะ ไม่ได้ช่วยฉันลุกจากเตียงได้หรอกนะ นั่นถึงเป็นสาเหตุที่ฉันต้องใช้เวทมนต์เพื่อสลับร่างกับเธอยังไงล่ะ แค่วันเดียวเท่านั้นเอง <laughs> นี่ฉันพูดอะไรแบบนี้ด้วยเหรอ ฉันน่ะแปลกใจจริงที่เธอมาติดกับฉันได้ด้วยพลังของฉันเอง แต่มันเปล่าประโยชน์ชะมัด หลังจากนั้นเหรอ บ้านนั้นก็ไม่ใช่บ้านของฉันอีกแล้ว มันพร้อมที่จะฆ่าฉันได้ทุกเมื่อเชียวล่ะ แต่มันก็ช่วยนำทางให้ฉัน ได้ออกมายังไงล่ะ ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ฉันละประทับใจในความอึดของแกจริงๆ <laughs> คงเป็นเพราะ ยังห่วงคุณพ่ออยู่สินะ ฉันรู้นะ เรื่องของวิโอลากับคุณพ่อของเธอ เหลือกันอยู่แค่2คน แถมยังสนิทกันดีด้วย ความทรงจำทั้งหมดยังคงอยู่ในร่างนี้ ดูเป็นคุณพ่อที่แสนใจดี แถมยังเป็นนายพรานอีกด้วย แถมเขายังเขียนจดหมายถึงเธออีก ช่างเป็นพ่อที่ประเสริฐอะไรแบบนี้ ซึ่งฉันเองก็คิดว่าเธอคงกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้น ตอนที่เธอหายตัวไปสินะ เอาน่าอย่าห่วงไปเลย ฉันจะมอบความรักของวิโอลาที่จะส่งไปถึงคุณพ่อให้เอง และฉันก็จะรับส่วนแบ่งของความรักเอาไว้ด้วย ดังนั้นวิโอลา เอ้ย เดี๋ยว ผมไม่ได้ True Ending นะเนี่ย อันนี้มัน Secret Ending หรือเปล่า วิโอลาลูกปลอดภัยดีไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า อะไรกัน ทำไม ช่วย ดี ออกไปเดี๋ยวนี้ไอ้ปีศาจ โอ้ หุยมีหัวเราะด้วย จบ จบแล้วครับ โอ้โห เอาแล้ว คือเอาจริงก็สงสารน้องนะ <laughs> คือ น้องก็ไม่ได้ไปเป็นเพื่อนกับแม่มดเลยอ่ะ แล้วแมวดำมา หายไปแล้วแมวดำ โอเคครับผม ก็สำหรับการเก็บ ending ของเกมนี้ก็น่าจะครบแล้วนะครับ เอาไว้เดี๋ยวเกมหน้าเป็นอะไรเรามาเจอกันใหม่ครับสำหรับ เกมนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม